เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มคลั่งรักแบบเต็มตัวได้เลยค่ะ ล่าสุดนะคะ หนุ่มหล่อนนกุลนะคะยังคงเสิร์ฟความหวานให้แฟนสาวอย่างแอฟทักษอรไปฉลองวันเกิดด้วยดินเนอร์สุดหวานเจี๊ยบค่ะทำเอาแฟนๆหัวใจละลายไปตามกันอีกรอบนะคะ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์หวานไม่มีแผ่วไม่มีพักกันเลยจริงๆค่ะสำหรับคู่นี้แต่เมื่อพูดถึงคู่รักคู่นี้ทีไรนะคะ บอกเลยว่าเป็นพลังบวกสูงมาก ออร่าความละมุนความใส่ใจ หรือแม้กระทั่งการให้เกียรติกันมันลอยออกมาแบบสัมผัสได้ตลอดค่ะ ยิ่งนานวันนะคะ ยิ่งเห็นการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเดินไปทางข้างหน้าอย่างสวยงามค่ะ แต่ก่อนที่จะดินเนอร์สองต่อสองสุดโรแมนติกครั้งนี้นะคะ ต้องบอกไว้ว่าเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งมีโมเมนต์อบอุ่นหัวใจมาให้ดูแล้วรอบนึงค่ะ นั่นก็คือช่วงวันเกิดของพี่แอฟนะคะ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ที่ผ่านมานั่นเอง วันนั้นนะคะ หนุ่มนนกุลไม่ใช่แค่ที่ยืนให้กำลังใจเฉยๆ แต่จัดใหญ่แบบอบอุ่นสุดหัวใจเลยค่ะ โดยรวบรวมคนในครอบครัวทั้งพี่ทั้งน้องพร้อมใจกันจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้พี่แอฟอย่างน่ารักมากๆแถมนุ่นพิชชาธรนะคะ น้องสาวของนนกุลเองก็ยังเป็นคนโพสต์คลิปโมเมนต์สำคัญนะคะ เป็นคลิปที่ทุกคนช่วยกันถือเค้กดินเนอร์เซอร์ไพรส์อย่างพร้อมเพรียงค่ะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความจริงใจ เรียกได้ว่าเป็นกันเองสุดๆเลยค่ะ และที่ไฮไลท์ก็คือท่าทีของพี่แอฟค่ะ บอกเลยว่าโมเมนต์เลิ่กลั่กเบาๆ ไม่รู้ว่าจะยืนยันยังไง จะยิ้มแบบไหนนะคะ แต่คือเต็มไปด้วยความจริงใจและความเขินแบบผู้หญิงละมุนในฉบับของแอฟทักษอรเองที่ใครเห็นก็ต้องยิ้มตามค่ะ และล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้นะคะ มีโมเมนต์หวานให้เราใส่ใจอีกแล้ว เพราะหนุ่มนนกุลจัดดินเนอร์สุดพิเศษให้พี่แอฟแบบสองต่อสอง บรรยากาศโรแมนติก อาหารสวยงามแสงไฟอุ่นๆค่ะ และคือทุกอย่างเหมือนฉากในซีรีส์รักเลย และคุณนนกุลได้โพสต์ภาพดินเนอร์พร้อมแคปชั่นว่า Birthday Dinner แท็กแอฟทักษอรนะคะ พร้อมข้อความอีกด้วยว่า Bunny and her Chili พร้อมอีโมจิกระต่าย และพริกที่น่ารักจนใจละลายเลยค่ะ หมายความคืออะไรคะ เหมือนเรียกพี่แอฟว่ากระต่ายส่วนตัวเองเป็นพริกหรือเปล่านะ นี่คือความนุ่มฟูและความเผ็ดร้อนที่ลงตัวแบบน่ารักมากค่ะ และงานนี้นะคะพี่แอฟก็ไม่ปล่อยให้น้องคลั่งอยู่ฝ่ายเดียวค่ะ เธอเองก็เข้ามาตอบกลับด้วยข้อความว่า at her pop emoji koala และ by cover ค่ะ ละมุนและอ่อนโยนและได้ feel ประกาศสถานะหวานๆแบบเรียบหรูดูดีและคนดูคือใจเต้นจนจะเป็นลมแล้วค่ะ เรียกได้ว่าไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องแสดงอะไรเกินจริงค่ะ แค่ประโยคสั้นๆนะคะ ก็ทำเอาเข้าใจว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้กำลังเดินหน้าไปอย่างสวยงามและมั่นคงมากๆ เรียกได้ว่าความหวานท่วมจออีกครั้งค่ะ และบอกไว้เลยว่าคู่นี้ทำให้เราเชื่อในความรักดีๆ ได้อีกครั้งจริงๆค่ะ เรียกได้ว่าถ้าใครขาดหวานนะคะ ให้ติดตามคู่นี้เลย บอกเลยค่ะว่าจะเติมความหวานให้กับคุณแน่นอนค่ะ